กรดไหลย้อนต่างแตกต่างกับโรคกระเพาะอาหารอย่างไรนะครับ คือบางทีดูๆอาการที่เกิดขึ้นเวลาที่คนเป็นทั้งสองโรคนี้ก็เอ๊ะ มันเหมือนกันเลย มันจะเป็นโรคเดียวกันหรือเปล่านะ ซึ่งความจริงแล้ว เป็นโรคที่มีอาการต่างๆต่างกันนะครับ ระหว่างโรคกรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะอาหาร แล้วมันต่างกันอย่างไรล่ะ กรดไหลย้อนนั้นเกิดจากพฤติกรรมการกินแล้วนอนเป็นหลัก ความเครียดก็กระตุ้นให้เกิดอาการขึ้นได้ ส่วนโรคกระเพาะอาหารนั้นเกิดจากการดื่มชา กาแฟ สูบบุหรี่ เครียดและกินอาหารไม่เป็นเวลานะครับ ทีนี้พูดถึงอาการของโรคกรดไหลย้อนก็คือจะมีการแสบร้อนที่หน้าอกเป็นมาก จะเป็นมากหลังกินอาหาร มีอาการเรอเปรี้ยว แล้วก็จะมีน้ำขมๆหรือเปรี้ยวๆตีขึ้นมาในปาก มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ไอแห้ง เจ็บจุกที่คอ เหมือนมีก้อนมาอุดค้าง นั่นคืออาการของกรดไหลย้อน ทีนี้ก็คืออาการของโรคกระเพาะอาหารบ้าง ก็จะมีอาการปวดจุกแน่นแสบท้อง มักเป็นเวลาท้องว่างหรือเวลาหิว แล้วก็จะมีอาการปวดท้องเป็นเป็นหายหาย ปวดแน่นท้อง แล้วก็ต้องบรรเทาด้วยยาลดกรด แล้วแล้วก็อาการปวดท้องเรื้อรังนั้นก็จะเรื้อรังกันเป็นปีเลยทีเดียว ทีนี้มาพูดถึงการรักษากันบ้าง ก็โดยการปรับพฤติกรรม แล้วก็กินอาหารอ่อนๆ เลี่ยงอาหารรสจัด แล้วก็ควรจะกินให้เป็นเวลา งดสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์ ขอบคุณ แหล่งข้อมูลจากชีวจิต